สวัสดีครับมื้อนี้นะครับผมมีโอกาสเดินทางมาที่วัดบ้านสนามชัยนะครับซึ่งตั้งอยู่ตำบลโพนเมืองอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับบริเวณภายในสิเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมสิพายางไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับบริเวณตรงข้างเขานะครับที่เป็นซุ้มประตูของ ปราสาทนะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับแต่มีรูปนะครับ แกะสลักนะครับเป็นลักษณะแบบคล้ายๆครับปราสาทขอมนะครับ มีรูปประมาณว่าจะเป็นนั่งอัปสราเลยครับแล้วเทียบทางยินดูคนนะครับเป็น รูปที่แกะสลักสวยงามนะครับ ปราสาทแห่งนี้นะครับสร้างมาว่าประมาณ6 ปีนะครับซึ่งยังบ่ทันเสร็จเรียบร้อยนะครับก็มีการก่อสร้างไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับปราสาท องค์ที่เห็นอยู่เนี่ยครับก็เป็นปราสาทองค์ใหญ่องค์หลักนะครับซึ่งมีความสูงใหญ่สวยงามนะครับประมาณเกือบ30 เมตรนะครับ โดยรอบนะครับตามที่สังเกตเบื้องนะครับก็มีรูปแกะสลักเป็นเทวรูปของทาง ศิลปะแบบทางเขมรจักหน่อยนะครับมาตามที่เบื้องนะครับเป็น รูปจากที่สวยงามนะครับ สำหรับนะครับ บริเวณประตูทางเข้าแห่งนี้นะครับ ประตูไม้ที่เห็นนะครับจะมีรูปแกะสลักนะครับ เป็นรูปยักษ์นะครับ เป็นรูปแกะสลักที่สวยงามมากเลยนะครับ ฝั่งนี้ แต่ประตูฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเข้าบ่ได้นะครับก็คงต้องเข้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านบนก็เป็นมี การแกะสลักเทวรูปต่างๆนะครับนี่สวยงามมากเลยนะครับ
สำหรับภายในองค์ปราสาทชั้นที่หนึ่งมีพระพุทธรูปและรูปเหมือนพระเกจิอาจารย์หลายๆองค์ เช่น หลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว ให้ผู้ที่มาท่องเที่ยวได้กราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล และชั้นที่สองมีหุ่นขี้ผึ้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่งอยู่ใต้ฮ่มโพธิ์ใหญ่ และขึ้นไปชั้นที่สามก็ยังมีพระพุทธรูปให้กราบไหว้สักการะบูชาเช่นกัน หากท่านใดมีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดร้อยเอ็ด ก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวที่วัดสนามชัย รับรองว่าประทับใจ บ่ผิดหวังแน่นอนครับ